ก็ต้องสวัสดีทุกท่านด้วยครับทางเราชม Boss Devil นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ผมไปนั่นครับ ติด เรียนมา เรียนเยอะมากพอผมเพิ่งป.4 นะครับ ไม่มีอะไรมาครับ ก็ครั้งที่แล้วบอกจะแก้ตัวไม่แก้ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวครับ ผมเล่นต่อแล้วครับ ครั้งที่แล้วผมเล่นตัวไหนนะ จำไม่ได้ ตัวนี้ป่ะเนี่ย น่าจะใช่นะตัวนี้ ไม่ใช่ ผมทานอภัยที่เลือกตัวผิดนะครับ ใช้ตัวนี้ครับ เล่นเลยครับ นอกจากติดเรียนผมก็เรียนพิเศษเองนะครับ ไม่ ไปมาแล้วครับ ก็ ผมจะหาโปรเจกต์มา เล่นมา ก็ให้นะครับไม่ใช่ครับมาครับจบไปแล้ว head soccer ก็จะมีตลอดนะครับ โปรเจกต์อีกหนึ่งโปรเจกต์มา มาคู่กับ head soccer เนี่ย มันเดี๋ยวผมจะคิดดูว่าจะเอาเกมอะไรดีครับ ก็ครั้งที่แล้วผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่แพ้ระเบิดนะครับ คือแบบ เมื่อเวลาผมอัดคลิปผมมือสั่นก็เลยมัน อันนั้นครับ เล่นไม่ได้ เลยแพ้ โอ้ กระเด็นไปไหนเนี่ย ถ้าวันนี้แพ้อีกนี่หน้าแตกเลยนะ ไม่แพ้ วันนี้ก็จะ เล่นแถมให้นะก็คือ แถมอีกหนึ่งตัวนะครับปกติจะมี2ตัว จะเล่น3ตัวให้ อันนี้แถม1ตัว อัปเดตเมื่อไหร่เกมนี้อัปเดตเมื่อไหร่ผมจะมาบอกนะครับ น่าจะอีกนานนะครับผมกะไว้แล้ว ผม เกือบจะครึ่งปีแล้วไม่เกือบจะครึ่งแล้วนะครึ่งแล้ว จะจบปีแล้วด้วยนะยังไม่อัปเดตเลยนะครับ แล้วจะพูดทำไม เสียเวลาคนดู อย่าพูดประมาณเพลง เล่นไปก่อนโอเค ก็5 sub ไปแล้วท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นวันถ่าย5 sub ด้วยครับฉลอง5 sub ก็เลยต้องแถมหนึ่งตัวนะครับ5 sub ผมนี่ดีใจนะครับ โอ้100 คนผม ดีใจเลย ถ้ามันเป็นจริงนะครับ โคตรดีใจอะ โคตรดีใจ ปกติผมก็จะเป็นคนเล่นเกมกลางครับ ไม่มีอะไรมาก นะครับอีกตัวหนึ่ง นั่นครับ ที่โกงตรงนี้ ก็ว่าทำไมวันนี้พูดมากนะครับ ก็ฝึกกันพูดมาแล้วแต่เด็ก ชินมาแล้ว ชินกับการพูด ก็ลิ้นพันเหมือนเดิมครับ พูดเร็วเกินไป เขาเรียกว่ามีประสัมผัสนะครับ ทุยเป็นวิชาการ ก็หายไปนานก็อัดคลิปไว้แล้วแหละครับ มันคืออัพเฟลตลอดนะครับ ก็ต้องมานั่งอัดใหม่ ก็วันนี้ขอจะตัวลาไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่5 sub ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ อย่าลืม sub ไลค์ด้วยนะ บาย